คุณกำลังรับฟัง MEA Station Podcast
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MEA Station Podcast ครับ วันนี้วันอังคารที่ 15 ธันวาคม 2563 ครับ วันนี้อยู่กับ DJ ออฟวรพจน์ชินชูศักดิ์รับหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ให้กับเพื่อนๆพนักงานได้รับทราบกันนะครับสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์แรกนะครับ ขอเชิญชวนชาว MBA เยี่ยมชมร้านกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 ครับ ซึ่งจัดขึ้นโดยสภากาชาดไทย โดยในปีนี้จะมีการปรับรูปแบบงานกาชาดในรูปแบบวิถีใหม่นะครับ จาก on ground สู่ออนไลน์ครับ ภายใต้แนวคิด Connectivity of Giving ให้ด้วยใจไร้พรมแดน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 จนถึงวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ซึ่งรวมแล้ว 11 วันนะครับสำหรับงานกาชาดปีนี้นะครับ จะจัดในรูปแบบของออนไลน์นะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับ ขอเชิญเพื่อนพนักงานร่วมกันโหวตร้าน MBA หมายเลข 201 นะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับ MBA ของเราก็มีการออกร้านด้วยนะครับ ในรูปแบบของออนไลน์นะครับ โดยมีแนวคิดนั่นก็คือ MBA จุดประกายให้ด้วยใจสู่อนาคตนะครับ ซึ่งอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพนักงานทุกๆท่านนะครับ ร่วมกันโหวตนะครับ เป็นร้านในดวงใจนะครับ ง่ายๆครับ เพียงแค่คลิกลิงก์นะครับ หรือว่าสแกน QR Code นะครับ ได้ที่ Line OA @MBA Family นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ MBA Smart Office ครับ โดยสามารถเข้าไปโหวตได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 ธันวาคม 2563 นะครับสำหรับร้านกาชาดของ MBA ในปีนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 โซนด้วยกันนะครับ ได้แก่ โซนที่ 1 นะครับ เป็นห้องรู้ใช้พลังงานนะครับ เป็นการให้ความรู้ในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อให้ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพและก็ปลอดภัยครับสำหรับโซนที่ 2 นะครับ นั่นก็คือสถานีชาร์จพลังงานสะอาดนะครับ ร่วมชมสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่ทันสมัยใช้พลังงานสะอาด ส่งเสริมลดการใช้น้ำมันและการปล่อยมลพิษนะครับ และสำหรับโซนสุดท้ายนะครับ โซนที่ 3 นะครับ ก็เป็นอุโมงค์พลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคตครับ ร่วมสัมผัสอุโมงค์ไฟฟ้าใต้ดินใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใจกลางมหานครนะครับ ที่ MBA ได้ดำเนินการก่อสร้างเพื่อความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในพื้นที่สำคัญของเมืองหลวงนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพนักงานทุกท่านนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมร้านกาชาดออนไลน์ประจำปี 2563 ครับ และเข้าไปโหวตร้าน MBA หมายเลข 201 นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line OA @MBA Family นะครับ หรือเว็บไซต์ MBA Smart Office ครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับ สมาคมสโมสรการไฟฟ้านครหลวงหรือว่าสฟน.นะครับ ขอเชิญสมาชิกเข้าร่วมงานประชุมใหญ่ประจำปี 2563 และงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬารัฐวิสาหกิจครั้งที่ 44 ครับ ในวันที่ 18 ธันวาคม 2563 นะครับ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 12 น.นะครับ ณ ห้องเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี MBA ที่ทำการเพลินจิตนะครับ โดยเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ 17 ธันวาคมนะครับ โดยสามารถเข้าไปสแกน QR Code นะครับ เพื่อลงทะเบียนนะครับ ได้ที่ Line OA @MBA Family นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ MBA Smart Office นะครับ พิเศษครับสำหรับท่านใดที่คลิกลงทะเบียนร่วมกิจกรรม 20 คนแรกที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ จะได้รับของที่ระลึกสุดพิเศษที่หน้างานนะครับ หรือ 20 คนแรกที่ไปลงทะเบียนที่หน้างานนะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของที่ระลึกด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมภายในงานนะครับ ก็จะมีทดสอบสมรรถภาพร่างกาย มีการขับร้องและก็บรรเลงเพลงนะครับ จากศิลปิน The Voice MBA ครับ นอกจากนั้นยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล Lucky Draw จำนวน 5 รางวัลด้วยนะครับสำหรับสมาชิกสฟน.ท่านใดนะครับ ที่ไม่สามารถไปร่วมงานได้นะครับ ก็สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่าน MBA TV นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Line OA @MBA Family นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ MBA Smart Office ครับ มาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายในวันนี้ครับ ซึ่งเหมาะกับช่วงสุดท้ายของกิจกรรมในวันนี้นะครับ MBA โปร่งใสต้องเปิดเผยครับ ขอความร่วมมือพนักงานตั้งแต่ระดับ 6 ขึ้นไปนะครับ รายงานความขัดแย้งทางผลประโยชน์ เพื่อแสดงออกถึงความโปร่งใสนะครับ โดยพนักงานตั้งแต่ระดับ 6 ขึ้นไปนะครับ สามารถเข้าไปรายงานความขัดแย้งทางผลประโยชน์ได้ที่เว็บไซต์ coi.mba.or.th นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 มกราคม 2564 นะครับ หรือหากมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายบริหารความเสี่ยงองค์กร คุณสุพิญญา โทร 7013984 นะครับ หรือเพื่อนๆจะเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line OA @MBA Family นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ MBA Smart Office ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายครับ เป็นประจำทุกวันอังคารครับ กับกิจกรรมที่จะเชิญชวนเพื่อนๆพนักงาน มาร่วมสนุกตอบคำถามเกี่ยวกับการกำกับดูแลกิจการที่ดีขององค์กรเรานะครับ ในกิจกรรมที่ชื่อว่า Have a Good Day กับฝบส.ครับ สำหรับวันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น สามารถติดตามรับฟังกันได้เลยครับ
Have a good day กับฝบส.
อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับว่าตลอดเดือนพฤศจิกายนและตลอดเดือนธันวาคม เราจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับความขัดแย้งทางผลประโยชน์กันครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ จากการดำเนินงานอย่างมุ่งมั่นและก็ทุ่มเทของผู้บริหารและพนักงานนะครับ ที่ให้ความสำคัญและมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานอย่างโปร่งใส มีคุณธรรม เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสที่ผ่านมานะครับ ปรากฏเป็นผลสำเร็จแล้วนะครับ โดย MBA ของเรานะครับ ได้รับรางวัลองค์กรโปร่งใสครั้งที่ 4 นะครับ และนอกจากนั้นยังได้รางวัลชมเชยองค์กรโปร่งใสครั้งที่ 7 และรางวัลชมเชยองค์กรโปร่งใสครั้งที่ 8 และรางวัลชมเชยองค์กรโปร่งใสครั้งที่ 9 ครับ นอกจากนั้นยังได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจที่มีการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ด้านการขับเคลื่อนแผนงาน ยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานครับ โดยได้ระดับดีเลิศนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ พนักงาน MBA ของเรายังได้รับใบประกาศกิตติคุณบุคคลต้นแบบ ด้านการมีส่วนร่วมส่งเสริมธรรมาภิบาล และการต่อต้านการทุจริตในองค์กรนะครับ จะเห็นได้ว่าจากผลสำเร็จนะครับที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ แล้วก็การได้รับรางวัลต่างๆ มากมายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจนะครับ ในการสร้างวัฒนธรรมในการไม่ยอมรับการทุจริตคอร์รัปชันในทุกรูปแบบครับ โดยการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ไม่เรียกรับเงิน ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นๆนะครับ เพื่อแลกกับการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งสอดคล้องกับค่านิยมเชนนะครับ ในตัว G โปร่งใส มีคุณธรรมครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากฝ่ายบริหารความเสี่ยงองค์กรครับ และอย่าลืมนะครับ หลังจากจบรายการ ABA Station Podcast วันนี้นะครับ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามเกี่ยวกับการกำกับดูแลกิจการที่ดีขององค์กรเรานะครับ ในกิจกรรมที่ชื่อว่า Have a Good Day กับฝบสครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 ธันวาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา และจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับ ในหน้าไทม์ไลน์ที่ Line OA @MBA Family ครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆทำงานอย่างมีความสุขนะครับ และกลับมาพบกับรายการ MBA Station Podcast ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ